สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่ 25 กันยายนเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางปังๆตัวเลขดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับเช้านี้เนาะพี่น้อง สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดเคเนาะจ้าต่อด้วยแนวทางแอดนางฟ้า ต่อด้วยแนวทางแอดรีพารวยเนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางเลขศาลเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดเคกันก่อนเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566 ซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาที่หลัก3กับหลัก5เด้อพี่น้องเด้อเด่น3กับ5นะจ้ะ จุด2โตให้ไปที่56 36 45 11 22 13 02 24 26 46และ47เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดเคเนาะจ้ะลงให้ในวันที่16เดือนเก้าเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดนางฟ้ากันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยคู่โตดบนล่างเนาะจ้ะงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2516ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้รวดไปที่หลัก2กับหลัก7เด้อพี่น้องเด้อหลัก2กับหลัก7เนาะจ้ะชุด2โตให้ไปที่21 22 23จ้ะต่อด้วยหลัก7 71 72 73ต่อด้วยหลัก8 81 82และ83จ้า ไปเบิ่งทอกันที่แนวทางของแอดรีพารวยกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย1ตุลาคม 2566นะจ๊ะซึ่งก็ ให้ตัวเด่นไปที่หลัก1กับหลัก8เด้อพี่น้องเด้อเด่น1กับ8เนาะจ้ะ ฟันรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ3โตให้ไปที่815กับ816เด้อพี่น้องเด้อ815และ816ชุด2โตให้ไปที่15 16 85และ86จ้าฟันอัดนักไปที่8118เด้อพี่น้องเด้อตัวฟันอัดนักๆเนาะจ้ะ8118ลงให้ในวันที่16กันยายน 2566เด้อจ้ะสำหรับแนวทางของแอดรีพารวยแค่ไปเบิ่งชุดไปเบิ่งกันนะจ้ะมักก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้นะพี่น้องเนาะจ้ะคอมเมนต์มัก8118เนาะจ้ะตัวฟันอัดหนักเนาะจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของ เลขศาลเจ้าเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1ตุลาคม 2566ซึ่งก็ให้มา2โตเม็ดเดียวแขนแขนเนาะจ้ะนั่นก็คือ30เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวแขนแขนเลย30ตัวแดงๆเนาะจ้ะมักชอบก็ฝากจัดหา lottery กันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะพี่น้อง แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเพราะว่าสิเป็นแนวทางของแอดเคแอดนางฟ้าหรือว่าแนวทางของ แอดรีพารวยเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจึงจะถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า